ตามนั้นครับ
ฉันขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีว่าฉันเจอแมลงสาบอะค่ะ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะแมลงสาบมันบินหนีไปแล้วค่ะ
แน่ใจนะน้ำว้าฉันกลัวแมลงสาบมากเลยนะ
จริงๆค่ะ
เอาละครับทุกคน วันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนนะครับพรุ่งนี้เราค่อยมาประชุมกันต่อ แยกย้ายไปทำงานได้เลยครับ
ค่ะท่านประธาน
ค่ะท่านประธาน
เดี๋ยว เมื่อกี้คุณทำอะไรของคุณเนี่ยน้ำว้าถ้าเกิดว่าโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไง
ก็เพราะว่าฉันกลัวโดนจับได้นั่นแหละฉันเลยต้องทำแบบนี้คุณรู้ไหมเมื่อกี้คุณชัชวาลน่ะเกือบเห็นเราสองคนจับมือกันแล้วนะ
อะไรนะ
โชคดีนะที่ฉันไหวตัวทันนะไม่งั้นเนี่ยเราสองคนได้ซวยกันแน่
คราวหน้าคราวหลังอ่ะ ก็ทำให้มันเนียนๆกว่านี้หน่อยกระโตกกระตากแบบนี้มีหวังอะคนอื่นเขาสงสัยเราสองคนมากกว่าเดิมแน่
รู้แล้วนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นความผิดคุณนั่นแหละถ้าคุณไม่ออกกฎห้ามไม่ให้พนักงานบริษัทเป็นแฟนกันเนี่ยเราสองคนก็ไม่ต้องหลบซ่อนๆกันแบบนี้หรอก
ไปทำงานได้แล้ว ผมชื่ออาร์ตครับเป็นประธานบริษัทของที่นี่บริษัทผมเนี่ยให้เงินเดือนพนักงานหลักแสนแลกกับกฎข้อเดียวแต่ผมเนี่ยดันทำผิดกฎซะเองครับเฮ้ยใช่ครับผมกับน้ำว้าเราสองคนเป็นแฟนกัน จริงๆแล้วมันเป็นความผิดของผมเองครับที่ไม่ได้บอกสถานะที่แท้จริงกับเธอก่อนที่จะขอเป็นแฟน น้ำว้าเราสองคนเนี่ยก็รู้จักกันมาสักพักแล้วคุณจะรังเกียจไหมครับถ้าผมจะขอคุณเป็นแฟนอะ
ไม่รังเกียจหรอกค่ะ ฉันรอคุณขอฉันเป็นแฟนมานานแล้ว
งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนะครับ ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะครับว่าจู่ๆวันหนึ่งน้ำว้าจะกลายมาเป็นพนักงานบริษัทของผมอะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน ฉันมาทำงานที่นี่วันแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
น้ำว้า
อาร์ตคุณ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
แล้วคุณล่ะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้
คุณเป็นประธานบริษัทเหรอ
คือว่าผม
ทำไมคุณไม่บอกเรื่องนี้กับฉันอะแล้วทำไมคุณต้องปิดบังสถานะความจริงของตัวเองด้วยอะ
น้ำว้าผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังสถานะของผมหรอกนะครับ มันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่ผมต้องบอกคุณน่ะ ว่าแต่คุณเถอะ คุณคือพนักงานใหม่ที่นี่เหรอ
ก็ใช่นะสิ
น้ำว้าคุณทำงานที่นี่ไม่ได้
หมายความว่าไงคะทำไม่ได้ คุณรู้ไหมกว่าฉันจะเข้ามาทำงานที่นี่ได้มันยากแค่ไหน เงินเดือนบริษัทที่มีเงินเดือนหลักแสนเนี่ยเรายิ่งการแข่งขันสูง แถมฉันยังเป็นคนสอบสัมภาษณ์ผ่านมาแล้วด้วย ฉันไม่มีวันยอมทิ้งงานนี้ไปง่ายๆหรอก
แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้เงินเดือนหลักแสนที่ได้เนี่ยมันต้องแลกกับอะไรอ่ะ
ฉันรู้ค่ะ ว่าบริษัทเนี้ยมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งคือห้ามให้พนักงานบริษัทเนี่ยเป็นแฟนกัน ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ว่าใครเป็นคนตั้งกฎบ้าๆนี่ขึ้นมา
ผมเองอะ แต่น้ำว้าแต่ยังไงก็ช่างเถอะนะผมให้คุณทำงานที่นี่ไม่ได้ผมเป็นถึงประธานบริษัทอะผมออกกฎเหล็กห้ามให้พนักงานเป็นแฟนกันในบริษัทแต่ว่าผมเองเนี่ยจะมาทำผิดกฎเองแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่ยอม คุณเนี่ยเป็นคนขอฉันเป็นแฟนเอง แล้วคุณก็เป็นคนตั้งกฎบ้าๆนี่ขึ้นมาเอง แล้วคุณเนี่ยก็ยังปิดบังตัวเองว่าคุณเป็นประธานบริษัท มันไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อย มันเป็นความผิดคุณนั่นแหละ คุณต่างหากที่ต้องแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเอง
โอ้ย
หนูรู้เลยปะพี่อะโคตรเซ็งกับประธานบริษัทเราเลยที่ห้ามให้พนักงานเป็นแฟนกันอะ
นั่นดิ เรื่องความรักเนี่ยมันห้ามไม่ได้ด้วยเหรอ
ก็ใช่อะดิกฎบ้ากฎบอเลยถ้าไม่ได้เงินเดือนเป็นแสนนะพี่ไม่ทำงานที่นี่หรอก
นี่ มาแอบนินทาเจ้านายเนี่ย ระวังตกงานไม่รู้ตัวนะ
เออ ขอโทษครับคุณแพท
ขอโทษค่ะ ไปทำงานกันได้แล้วไป
ครับ
นะน้ำว้า หายงอนผมนะผมขอโทษ
ที่เรียกมาเนี่ยพอจะพูดเรื่องแค่นี้เหรอคะ
เปล่า แต่ว่าผมมีของบางอย่างอยากจะให้คุณด้วยนะ น้ำว้า น้ำว้า เออ <coughs> มีอะไรเหรอครับคุณแพท
พอดีว่าดิฉันเอาเอกสารมาให้ท่านประธานเซ็นนะคะ
เอามานี่ครับ อ๋อ โอเคครับ
เออ ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงเลยนะคะ
เสียงผู้หญิงที่ไหนครับผมว่าคุณหูฝาดแล้วนะครับนี่มันห้องทำงานผมนะครับมันจะมีเสียงผู้หญิงได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ สงสัย ฉันจะหูฝาดไปเองอะ
งั้นผมว่าคุณแพทกลับไปทำงานได้แล้วครับผมก็จะทำงานเหมือนกันนะ
ค่ะ
คุณแพทครับ เชิญครับ
ค่ะค่ะ
น้ำว้า น้ำว้า น้ำว้าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะถีบคุณนะคุณเจ็บไหม
เจ็บสิคะ ถามมาได้
ผมขอโทษนะน้ำว้า
อายคะ เราสองคนจะทำแบบนี้จะถึงเมื่อไหร่คะ ฉันไม่อยากทำแบบนี้แล้วนะคะ
น้ำว้าก็ผมบอกคุณแล้วไงครับว่าผมเป็นคนออกกฎนี้แล้วถ้าเกิดว่าผมไปบอกคนอื่นว่าผมกับคุณเป็นแฟนกันเนี่ยพนักงานคนอื่นเขาจะมองผมยังไงครับพวกเขาคงไม่เคารพผมอ่ะเพราะว่าผมไม่รักษาคำพูด
ฉันรู้ค่ะ ฉันเลยต้องทนมาถึงทุกวันนี้ไงคะ แล้วฉันก็หวังว่าสักวันเนี่ยเราจะเลิกทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะคะ
น้ำว้าครับ ถึงเราเนี่ยจะคบกันแบบเปิดเผยในบริษัทไม่ได้อะแต่ว่าชีวิตจริงของเราอ่ะเมื่อเราอยู่ข้างนอกเราก็คบกันอย่างเปิดเผยนี่ครับน้ำว้าคุณก็รู้ว่าผมรักคุณมากแค่ไหนอะไม่งั้นผมไม่ยอมทำอะไรแบบนี้หรอกครับ
ค่ะ ฉันเข้าใจละ งั้น ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
อ้าวน้ำว้าไปไหนมาเนี่ย เอากาแฟปะเดี๋ยวฉันชงเผื่อ
ไม่เป็นไรแพท ขอบใจนะ
จ้า
เฮ้ย ท่านประธานนะท่านประธานเมื่อไหร่จะยกเลิกไอ้กฎบ้าๆนี่สักที
เอาน่าอย่างน้อยเนี่ยท่านประธานก็ให้เงินเดือนเราเยอะกว่าที่อื่นไม่ใช่หรอ
นัดเปอร์
เฮ้ยคุณแพทพวกเราเปล่านินทาท่านประธานนะครับ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่เรื่องนี้สำคัญกว่า
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันสงสัยว่าท่านประธานกับน้ำว้าแอบคบกันอยู่
เฮ้ยจริงเหรอคะทำไมคุณแพทถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็ก่อนหน้านี้ฉันเอาเอกสารไปให้ท่านประธานเซ็น แต่ดันตาดีไปเห็นเท้าผู้หญิงที่ยื่นออกมาจากใต้โต๊ะท่านประธานอะแล้วก็รองเท้าที่ผู้หญิงคนนั้นใส่นะ ดันเหมือนกับรองเท้าที่น้ำว้าใส่ด้วย
แต่ถ้าแค่นั้นน่ะเราจะพิสูจน์ได้เหรอคะว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกันน่ะ
ก็ถ้าไม่ใช่ แล้วทำไมต้องหลบๆซ่อนๆล่ะ
อืมก็จริงอย่างที่คุณแพทว่านะ สองคนนั้นน่ะทำตัวน่าสงสัยจริงๆดูอย่างตอนที่ประชุมเมื่อเช้าดิ
จริงด้วย
แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยอะท่านประธานน่ะเป็นคนออกกฎห้ามพนักงานคบกันเองแท้ๆแต่มาทำผิดกฎเองซะงั้นน่ะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปดีกว่าค่ะ เรื่องมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดก็ได้อะ
ถ้างั้นเรามาพิสูจน์กันไหมล่ะ ฉันคิดแผนออกละว่าจะทำยังไง เราถึงจะรู้ว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า เอาหัวมานี่
เอาละครับทุกคน งั้นเรามาต่อจากเมื่อวานกันเลยนะครับ
มีคนฝากดอกไม้มาให้คุณน้ำว้าครับ
ฉันเหรอคะ
ใครครับ
ผมบอกไม่ได้จริงๆครับ รู้แค่ว่าเป็นนักธุรกิจที่ทั้งรวยแล้วก็หล่อมากๆ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
มันจะหล่อจะรวยขนาดไหนกันวะ
ท่านประธาน ใจเย็นก่อนนะคะ
ใครส่งดอกไม้ให้คุณน้ำว้า
ฉันไม่รู้ค่ะ
คุณไม่รู้จักมัน แล้วไอ้หมอนั่นน่ะ มันรู้จักคุณได้ไง
โห ดอกไม้ช่อสวยขนาดเนี้ยต้องแพงน่าดูเลยค่ะ สงสัยคนส่งเนี่ยจะกระเป๋าหนักมากแน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิคะ พี่น้ำว้าเนี่ยเสน่ห์แรงจังเลยนะ
งั้นวันนี้ประชุมพอแค่นี้กันก่อน คุณวัดตามผมมา
เฮ้ยท่านประธาน ฉันบอกว่าให้ใจเย็นๆไงคะ
ไม่โยงไม่เยี่ยมมันละ ไอ้หมอนั่นเป็นใคร กล้าดียังไงมาส่งดอกไม้ให้คุณน่ะ
คนที่ส่งดอกไม้ให้น้ำว้าคือพวกเราเองค่ะ
คุณว่าไงนะ คุณเป็นคนส่งดอกไม้ให้น้ำว้า แล้วทำไมถึงบอกว่ามีผู้ชายส่งให้อ่ะ
ก็พวกเราต้องการให้ท่านประธานหึงไงคะ
<laughs> ใช่แล้วท่านประธาน เนี่ยเขาเรียกว่าอาการหึง ผมมาเป็นผู้ชาย ดูออก
ท่านประธานกับคุณน้ำว้าเป็นแฟนกันเหรอคะ
คือว่าผม
ถึงท่านประธานไม่ยอมรับ แต่พวกเราก็ดูออกค่ะ ว่าพวกคุณคบกัน
ท่านประธานทำไมท่านประธานถึงทำแบบนี้ครับท่านประธานเป็นคนออกกฎห้ามพนักงานคบกันเองอะแต่ท่านประธานกลับผิดคำพูดอะแบบนี้มันก็ไม่แฟร์สิครับ
ใช่ค่ะ ผู้นำทำผิดเองแบบนี้ เราจะให้พนักงานเคารพได้ยังไงคะ
พอแล้วค่ะ อย่าว่าท่านประธานเลยนะคะ ท่านประธานเขาไม่ได้ตั้งใจทำผิดกฎหรอกค่ะ เรื่องเนี้ยฉันเป็นคนผิดเองค่ะ ที่รู้กฎบริษัทตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแต่ก็ยังรั้นมาทำงานที่นี่เพราะว่าอยากได้เงินเดือนสูงๆ เรื่องทั้งหมดเนี่ยฉันขอรับผิดชอบเองค่ะ และขอรับผิดชอบด้วยการลาออกค่ะ
น้ำว้า
ให้ฉันลาออกอะ ยังดีกว่าเราสองคนเลิกกันนะคะอาร์ต
เดี๋ยวก่อนน้ำว้าที่พวกเราทุกคนทำไปทั้งหมดอะไม่ได้ต้องการให้เธอลาออกนะ ท่านประธานคะมันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไม่ใช่หรอคะที่จะแก้ปัญหานี้
ความรักอ่ะมันเป็นสิ่งสวยงามครับท่านประธานและความรักอ่ะมันห้ามกันไม่ได้
เพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำไป ผมขอยกเลิกกฎเหล็กห้ามให้พนักงานมีแฟนกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
คุณแน่ใจนะคะอาร์ตว่าจะทำแบบนี้
เพื่อคนที่ผมรักเนี่ย กฎแค่ข้อเดียวผมทำได้อยู่แล้วครับ
ใช่โยตัวเองอย่างนี้เราก็คบกันแบบเปิดเผยได้แล้วดิ
เดี๋ยวนะ หมายความว่าไงเนี่ยพวกแกสองคน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ พวกเราขอเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการนะ พวกเราสองคนคบกันอยู่ครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะท่านประธานถึงจะมีแฟนพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันเหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณนะคะอาร์ต ที่ทำเพื่อความรักของเรา
โห อะไรวะเนี่ยมีแค่ฉันคนเดียวเหรอที่ไม่มีคู่เนี่ย อิจฉา โอ้ไม่อยากจะอยู่เป็นก้างขวางคอหรอกนะ อยากมีแฟนอ่ะ
อืมอร่อยอะเจ๊ วันหลังไปขโมยมาอีกนะ
เฮ้ย อย่าพูดคำว่าขโมยดิวะเดี๋ยวก็โดนไล่ออกกันหมดหรอก
ไอ้แอนปอนมาดูอะไรนี่เร็ว
เฮ้ยไอ้เบมันโวยวายอะไรของมันวะน่ะ เฮ้ย แหกปากโวยวายอะไรวะไอ้เบ
แกก็ดูเองดิวะ
เฮ้ย ทอง เฮ้ย ทองนี่มันทองนี่หว่า
ก็ใช่อะดิ
โอ้ทองใครวะพี่มันอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันเทปูนลงมาจากกระสอบอะแต่ฉันก็เห็นว่าทองอะมันหล่นลงมา
จริงเหรอวะเฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันว่าดูกระสอบอื่นดีกว่าวะเผื่อจะมีทองอยู่อีก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ทำไงดีวะ
อ๋อคือไม่มีอะไรครับหัวหน้า
แล้วทำไมไม่แยกย้ายไปทำหน้าที่ตัวเองครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวจะไปทำแล้วครับจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมมีเรื่องจะถาม พอดีผมทำกล่อง iPhone 3 เครื่องหาย แล้วก็สร้อยทองจำนวนหนึ่ง ที่จะเอาไว้เป็นของขวัญให้กับลูกค้าเนี่ย ผมเลยมาถามพวกคุณว่ามีใครเห็นบ้างหรือเปล่า
เออ ไม่เห็นนะคะหัวหน้าของแบบนั้นน่ะพวกเราจะไปเห็นได้ยังไงล่ะคะพวกเราไม่เห็นหรอกค่ะ
งั้นก็แล้วไปครับ สงสัยผมคงลืมหยิบมาจากบ้านนะ เดี๋ยวผมกลับไปดูที่บ้านอีกทีหนึ่ง
อ๋อใช่ครับผมว่าเนี่ยหัวหน้าอาจจะลืมไว้ที่บ้านก็ได้เลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับ พอดีผมเห็นพวกคุณเนี่ยทำงานกันมาหลายวันแล้วแต่งานไม่คืบหน้าสักที วันนี้ผมกับน้ำชาเนี่ยก็เลยจะมาคุมงานเองครับ
เออ <laughs> หัวหน้าคะแต่ว่าอากาศมันร้อนนะคะหัวหน้ามาคุมงานเองแบบนี้มันจะร้อนแย่นะคะ
ถ้างานเสร็จไม่ทันเนี่ยแล้วลูกค้าแคนเซิล หนักกว่าอากาศร้อนนะครับ ไม่ต้องห่วงผมหรอกครับ เดี๋ยวผมหาที่ร่มนั่งเอา แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วครับ
เฮ้ยแล้วจะเอาไงกับไอ้โทรศัพท์แล้วก็ทองดีวะ
เอาไงล่ะของพวกนี้เราเป็นคนเจอมันก็ต้องเป็นของพวกเราสิวะ เอางี้หาทางแบ่งของพวกนี้กันดีกว่าวะ
นี่แล้วแกจะแบ่งยังไงวะหัวหน้านั่งเฝ้าอยู่แบบนั้นอะ
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารอให้หัวหน้าเนี่ยกลับก่อนก็ได้แล้วเราค่อยแบ่งกันตอนนี้แกล้งทำงานไปก่อนเว้ยจะได้ไม่โดนด่า
เอ้า หมดทำอะไรกันอยู่ไม่ทำงานกันเหรอพวกคุณอะ
ครับครับครับทำแล้วครับ
ค่ะ
เฮ้ยพี่ พี่ว่าหัวหน้าจะเฝ้าเราอีกนานไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมานั่งเฝ้าแบบนี้เหมือนจะผิดกันอะโคตรอึดอัดเลย
เฮ้ย เมื่อไหร่จะกลับสักทีวะ
นั่นน่ะดิ
ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ อ๋อโอเคครับได้ครับเดี๋ยวรีบไปครับ น้ำชา เดี๋ยวพอดีลูกค้านัดคุยด่วนอะรีบไปดีกว่า
เฮ้ยชโย
มันไปแล้ว
กลับแล้วเว้ยกลับแล้วเว้ยถ้าอย่างนั้นเราไปแบ่งของกันดีกว่าว่ะ
ไปเลยให้ไว
ไปเลยไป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 
ไป
โอ้ย ไป
เอาไป ของฉัน
ไอ้ แกดูดิวะ
เฮ้ยกล่องเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ของฉันก็ไม่มีกล่องเปล่าเหมือนกันว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ของฉันก็ไม่มีอ่ะโถ่
ไม่เป็นไรเว้ย เรายังมีทองอยู่เว้ย
ขนาด iPhone ยังเป็นกล่องเปล่า แล้วเราจะแน่ใจได้ไงว่าไอ้ทองเนี่ยเป็นของแท้
ไอ้ปังปอนอย่าปากเสียดิวะ อยากรู้ว่าของจริงของปลอมเนี่ยอ้าวเอาไปกัดดูเลย
โหพี่แข่งโป๊ขนาดเนี้ยของปลอมแน่ๆเลย
เฮ้ยไม่จริงหรอก โอ้ยแข็งขนาดนี้นี่ ได้ทองปลอมเหรอวะเนี่ยเสียเวลาชะมัดเลยว่ะ เฮ้ย
เอานี่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยอู้งานกันแล้วเหรอ แล้วนี่อะไรเนี่ย
คือว่า
แล้วไหนบอกว่าไม่เห็น iPhone กับทองของฉันไง แล้วที่ถืออยู่นี่มันอะไร
หัวหน้าครับคือพวกเราเพิ่งเห็นนะครับพวกเราไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับอีกอย่างเนี่ยกล่อง iPhone เนี่ยมันก็มีแต่กล่องเปล่าครับส่วนทองนี่ก็เป็นทองปลอมด้วยอ่ะหัวหน้า
ฉันรู้
ฮะ หมายความว่าไงคะหัวหน้ารู้
เพราะฉันเป็นคนสั่งน้ำชาให้เอาของพวกนี้ไปใส่ไว้ในกระสอบปูนเอง
หัวหน้าทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ก็เพื่อที่จะทดสอบความซื่อสัตย์ของพวกเธอไง โดยเฉพาะเธอแอน นิสัยขี้ขโมยของเธอเนี่ยมันแก้ไม่หายจริง
หัวหน้าคะ เฮ้ยอะไรอะ โห ขนม น่ากินจังเลยอะ ไม่มีใครอยู่ขนมเนี่ยฉันขอกันแล้วกันนะ
เอาดิวะเอาดิไอ้ปอนมึงเล่นดีๆมึงไปตายทำไมวะไอ้
จะไปตีเขาทำไมเนี่ยโอ้ย
กินอร่อยเลยดิคนเดียวน่ะโอ้ บวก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 
เอาไงดีคะหัวหน้าคนงานแอบอู้งานแบบเนี้ย ไล่ออกให้หมดเลยดีไหมคะ
ใจเย็นก่อน บางทีเขาอาจจะร้อนน่ะก็เลยไปพักแป๊บหนึ่งก็ได้
ฉันว่าไม่ใช่หรอกค่ะเมื่อกี้ก็เพิ่งพักเที่ยงไปแต่นี่ ดูสิสองคนนั้นก็นั่งเล่นเกมส่วนอีกคนก็นั่งกินขนมแถมขนมเนี่ยยังขโมยมาจากห้องหัวหน้าอีกนะคะ ฉันว่าคนงาน3คนนี้มีนิสัยขี้เกียจไม่สมควรที่จะจ้างงานต่อค่ะ
เฮ้ย ฉันเองก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำอะไรนะ ฉันอยากจะลองให้โอกาสพวกเขาทั้ง3คนดูแต่ถ้าพวกเขาทำพลาดอีกเนี่ย ฉันก็จะไล่พวกเขาออก
แล้วหัวหน้าจะให้โอกาสเขายังไงเหรอคะ
ฉันอยากจะลองทดสอบความซื่อสัตย์ของทั้ง3คนนี้ดู น้ำชา เธอไปหาทองปลอมแล้วก็กล่องโทรศัพท์มา แล้วก็มาใส่ในกระสอบปูนในไซต์งานก่อสร้างนะ ฉันอยากจะรู้ว่าถ้าทั้ง3คนเจอของพวกนี้ เขาจะทำยังไง
ได้เลยค่ะหัวหน้า
หัวหน้าคะหัวหน้าฉันขอโทษนะคะหัวหน้ายกโทษให้ฉันเถอะนะคะหัวหน้าฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะหัวหน้า
ใช่ครับหัวหน้าหัวหน้าให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับขอร้องแล้วครับขอร้องจริงครับ
ให้โอกาสพวกผมเถอะนะครับ
ฉันไม่มีโอกาสให้พวกแก3คนอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกแก3คนเนี่ยได้ทำลายโอกาสของตัวเองทิ้งไปแล้วด้วยความไม่ซื่อสัตย์ แถมยังอู้งานแล้วก็ยังขี้ขโมยอีกแล้วฉันจะจ้างพวกแกต่อไปทำไมวะ
หัวหน้า
ฉันไล่พวกแกทั้ง3คนออก
โอ้ย ไอโฟนกับทองก็ไม่ได้แถมต้องมาตกงานอีกไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าเลยกู
โอ๊ย ทำไมต้องมาซวยแบบนี้ด้วยวันเนี้ยโอ๊ย เงินก็ไม่ได้ทองก็ไม่ได้ไอโฟนก็ไม่ได้